สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันว่างๆวันนี้นะคะ ก็มานั่งดูบอนสีกันจ้า นี่ก็เป็นคนมือบอนอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ มานั่งดูบอนสี กับบรรยากาศลมพัดเย็นๆ ตอนนี้เป็นเบบีเบบี เลี้ยงไว้ดูเล่นที่บ้านนะคะ เอาไว้ตกแต่งบ้าน นี่ ตัวนี้ จะเป็นอีเหนา อีเหนาปากแดง เพิ่งปลูกนะคะทุกคน น้องยังไม่โตเต็มที่ก็เลยยังไม่กัดสีขาวนะคะ ตัวนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ นี่เจ้ากรุงเดนมาร์ก ใบนี้น้องโดนน่าจะเป็นรานะคะ น้องเป็นรา ลมแรงมาก นี่ อันนี้ก็เพิ่งปลูก ปลูกพร้อมกันกับอีเหนาเลยนะคะ นี่มีหลายต้นเด้อ อันนี้จะเป็นเบบีของกรุงไกเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้จะเป็นช้างเผือกใบบัว เป็นเบบีเบบีทั้งนั้นเลย อันนี้ใบมันหายไปค่ะทุกคน เอาครกมางุมไว้ เพราะว่าไก่มันมาเขี่ย ตัดใบออก มันยังไม่งอก ตัวนี้จะเป็นสาวน้อยปะแป้งแบบตัวนี้ค่ะ สาวน้อยปะแป้ง นั่นก็จะเป็น กรุงไกเซอร์ เบบี ช้างเผือกใบบัว ตัวนี้จะเป็นว่านสี่ทิศสีชมพูค่ะทุกคน เพิ่งงอกออกมา นี่เห็นไหม เพิ่งงอกออกมานะคะ ปกติแล้วเอากับแม่มาปลูกแล้วมันเยอะมากเลยใบ ทีนี้มันไม่รอดค่ะทุกคน มันเหี่ยวนี่ดิ มันเหี่ยวเขาผลัดใบแล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ น่ารักเชียว ปลูกไว้ตกแต่งบ้านนะคะทุกคน นี่สำหรับอันนี้ นางกวัก ตัวนี้เป็นกวักใบโพนะคะทุกคน ถ้าปลูกแบบใส่กระถางใหญ่ๆยาวๆลึกๆหน่อยอะค่ะ น้องจะต้นสูงมากเลย ที่บ้านแม่ สวยมาก สวยกว่านี้ อันนี้เพิ่งปลูก อันนี้เพิ่งปลูกน้องนะคะ นี่ น้องเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึง ใส่หวดไว้ค่ะทุกคนไม่มีกระถาง ตัวนี้จะเป็นเบบี นี่ไปขุดน้องมา เบบีช้างเผือกใบบอน เอ้ย ช้างเผือกใบบัว พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะ ใบหายไปแล้วค่ะ ศัตรูพืชที่เป็น ศัตรูพืชที่ดีนะคะ อีกชนิดหนึ่งคือไก่ค่ะทุกคน มันจิกยอด ต้องคอยไล่หน่อย อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะฮกหลง ฮกหลงตัวนี้ค่ะทุกคน จิ้มน้องออกมา มีหัวสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้คือน้องเหี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวน้องน่าจะงอกขึ้นมาใหม่รอดูก่อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฮกหลงเนี่ยค่ะ นี่จิ้มออกมาพร้อมกันเลยสองกระถางนี้รอดูว่าน้องจะแข็งแรงไหมนะคะ นี่ส่วนตัวนี้เป็นตัวต้นแม่พันธุ์ที่คอยประคบประงม หลายเดือนแล้วค่ะทุกคนน่าจะ6 เดือนได้แล้วนะคะ น้องก็เริ่มมีต้นเบบีงอกออกมาแบบนี้ เดี๋ยวน้องโตสักหน่อยเราก็จะจิ้มมาไว้แบบนี้นะคะ นี่เบบีของน้องเฮ้ย อันนี้น้องรู้สึกว่าน้องจะเหี่ยว น้องเพิ่งงอกออกมา รอดูก่อนนะคะทุกคน น่าจะเป็นต้นใหม่ นี่ น้องกำลังสวย สวยเชียว สีชมพู <laughs> ต้นนี้แลเช้าแลเย็นเลยค่ะทุกคน นี่ทั้งหมดก็เป็นบอนนะคะ เป็นบอนสีของเอ็มเองนะคะ ที่แบบ เลี้ยงเอง เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ได้มาจากเพื่อนบ้าง ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เพื่อนเอาให้อันนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะคะ หน้าบ้านก็จะมีกุหลาบนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวกุหลาบก็จะออกดอก เยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้ นี่ ช่อเดียวออกหลายดอกเชียว สีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอม เป็นดอกกุหลาบหัวน้ำหอม ก็จะปลูกบอน เนี่ยค่ะ บอนช้างเผือก ช้างเผือกใบบัว เอาไว้บนในพื้นเลยนะคะ ใส่ลงไปในพื้นเลย ให้น้องแตกกอเยอะๆ แล้วเราค่อยจิ้มไปใส่กระถาง นี่ แล้วก็จะมีนี่สาวน้อยปะแป้งค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวน้องก็จะทิ้งใบไปบ้างนะคะ ทุกคน ปลูกกับดินเลย ปลูกกับลงพื้นดินเลย นี่จะเป็นกรุงไกซือ จิ้มออกมานิดนึง นี่กรุงไกซือ นี่ ก็จะมีนี่ค่ะกรุงไกซือ กรุงไกซือ อันนี้เพื่อนให้มานะคะ เพื่อนให้มาก็เลยมาปลูกตรงนี้ แล้วก็ขยายไปใส่กระถางบ้าง ตัวนี้ทิ้งใบไปแล้ว ตัวนี้เมื่อก่อนกอใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ช้างเผือกใบบัว แล้วทีนี้เราขยายพันธุ์น้องจิ้มน้องออกไป เยอะเลย น้องก็เลยทิ้งใบไปหมดเลยค่ะ นี่เริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้วนี่ทุกคน โอ้ย มีบางสิ่งบางอย่างกำลังพัวพันกับเราอยู่ สีหมอกนั่นเอง โอ้ย ดู จะนอนตรงไหนก็ไม่นอน <laughs> แม่อัดคลิปอยู่ แล้วก็ต้นนี้ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นบอนกระดาษยักษ์ นี่ บอนกระดาษยักษ์นะคะ นี่ค่ะทุกคนใบน้องใหญ่มาก บอนกระดาษยักษ์ น้องกำลังแทงหน่อโอ้ยแทงยอดออกมาใหม่นี่ ยอดใหม่ ถ้ามียอดใหม่นะคะ อีกใบหนึ่งจะเหี่ยวสังเกตเลย อีกใบหนึ่งจะเหี่ยวใบนี้เหี่ยวเลยค่ะ นี่แล้วก็จะมียอดใหม่ ที่แทงออกมาแบบนี้แทนกันไป ก็จะประมาณ3-4ยอดไม่เกินนี้ค่ะทุกคน 3-4 ใบไม่เกินนี้ บอนกระดาษ โอเค วันนี้ก็ มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเกี่ยวกับ บอนสีสวยๆของเอมเองนะคะ <laughs> มีไม่เยอะหรอกมีนิดเดียวพอได้ดูเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคนแล้ววันหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบาย